day, And all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me. ตอนนี้เราอยู่กับที่บูธีส e ูสูนะครับกับงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่45นะครับงานมีในวันที่27มีนาคม2567จนถึงวันที่7เมษายน2567นะครับวันนี้การแข่งขันการทำการตลาดมีความหลากหลายแล้วก็รถยนต์ครับซึ่งตอบโจทย์การใช้งานนั้นก็บอกได้เลยครับว่ามีรถอยู่2กลุ่มซึ่งเป็นรถที่อยู่ในกลุ่มผู้บริโภคนรุ่นใหม่รถชุดแรกนั่นกะ็คือรถปิกอัพทั้ง2และ4ประตูในนาม e ีสสูดีแม็กนะครับ แล้วก็รถยนต์อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นรถยนต์กลุ่มครอบครัวกลุ่มเพื่อนเช่นกันแล้วก็เป็นรถยนต์ซึ่งสามารถตอบโจทย์การใช้งานที่ครบรอบด้านมากขึ้นนั่นก็คือรถยนต์นั่งอนเนกประสงค์เที่นั่งโดยผมขอยกตัวอย่างที่รถคันนี้ครับนั่นก็คือ e s u z ุ m ิวเชื่อรุ่นยนว่า Active ราคารถยนต์คือ1.14ล้านบาท กติกกมกลบว่า1.1ล้าน1.1ล้านทําอะไรได้บ้างสิ่งสําคัญครับก็คือลูกค้าได้รถยนต์ที่มีความสวยงามครบถ้วนยกตัวอย่างง่ายๆนะครับก็คือได้รถสีขาวมุกได้ชุดที่เป็นไฟหน้า LED ได้ความเป็นสปอร์ตสีดําเป็นโทนดําเงาตัดด้านหน้าทีนี้ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะจัดทรงแต่งซิ่งประเด็นสําคัญก็คืองนี้ครับถ้าเราเข้ามาใกล้ๆจะเห็นนะครับว่ารถยนต์1นึ่คันเนี่ยการจัดทรงแต่งซิ่งคือต้องขับแล้วใช้งานได้จริงก็เลยอยาก เน้นตรงนี้ครับว่าความสําคัญจําเป็นมากับ2จุดจุดแรกคือเรื่องของช่วงล่างรถที่มีความใหญ่ใส่ยาง20วันนี้ก็อยากบอกว่าเราใช้ Run Stop ทีนี้เบรกของ Run s t ็อปเนี่นะครับผมอยากบอกว่าเขามีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนเป็นเบรกสเปคมาตรฐานเพราะฉะนั้นท่านที่ชื่นชอบจานเบรกขนาดใหญ่ขึ้นคาลิปเปอร์ใหญ่ขึ้น พร้อมๆกับลวดลายที่สวยงามแล้วก็อยากบอกนงครับว่าการใช้ต้องใช้ได้จริงหมายความถึงวันหนึ่งที่เราใช้งานเนี่ยจานเบรกมีการสึกจากการที่ผ้าเบรกเข้าไปจับทั้งนอกข้างในในขณะเดีวยวกันครับถ้าเราใช้รถไปนานๆเข้า เราจะเซอร์วิสอย่างไรถ้าเราใช้เบรกที่เป็นแบรนด์ทั่วไปมาจากเมืองนอกบ้างอะไรบ้างหรือบางท่านไปใช้จานเบรกมือ2บางท่านไปซื้อจานเบรกที่เข้าใจไว้ว่านี่คือจานเบรคแท้าจากเมืองนอกแต่หารู้ไม่ว่านะั่คือการที่ท่านเจอลูกสูบเบรกและอื่นๆซึ่งเป็นการผสมบนเปกันในชุดนั้นและท่านไม่ได้ของแท้มาใช้อันตรายขนาดไหนครับถ้าเกิดเรามองเองว่าเบรกมันทํางานไม่เต็มประสิทธิภาพสําหรับผมอยากบอกว่าแม้แต่รถที่บ้านก็เลือกใช้ในส่วนของรันสต็อปคันนี้ จานเบรกด้านหน้าคือใช้ขนาด380ม mm, ิลลิเมตรและก็จานเบรกหลังใช้ขนาด355ม mm. ิลลิเมตรที่สําคัญครับรถคันนี้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าเบรกด้านหลังก็คือติดตั้งแบบเบรกมือไฟฟ้าของรันสต็อปครบหมดเพราะฉะนั้นเราดูนะครับว่าจานเบรกขนาดใหญ่คาลิปเปอร์เบรกแบบ6พอต4พอตเวลาที่ท่านไปลองขับมันหยุดไว้ขนาดไหนอย่างไรสิ่งนี้ไม่ต้องเชื่อผมไปลองกันเองครับ